ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับโจอี้บาซูนะครับ ซึ่งก็ได้ป่วยมาหลายปีแล้วนะครับ วันนี้ได้มาเจอกันที่งานแถลงข่าวของสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงประเทศไทยนะครับเป็นไงครับอาการตอนนี้อัปเดต
ครับ ครับ ก็อัปเดตก็ดีขึ้นครับ
อืม
ก็ หลังจาก ป่วย
อืม
ประมาณปีกว่าๆ
อืม
ก็ เดินเดินยังไม่ได้เลย แล้วก็พูดก็ไม่ได้ แต่คุณหมอท่านก็ช่วยให้พูดได้ให้อะไรขึ้นดีขึ้นครับ
แล้ว อาการเริ่มแรกมันเป็นยังไง
ไปเลยอยู่ๆคือหน้ามืดไปเลย
คือ
ไม่บอกไม่
เราจริงๆปกติเราเป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว
ใช่ ถูก
แต่คือมันแบบดับไปเลย
ดับเลย
อืมมา
จริงๆ
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
5 ปีครับ
5 ปีแล้ว
5 ปีเกือบจะ6 ปีแล้ว
เกือบ6 ปีแล้วที่เดินเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ครับเมื่อก่อนนี้เดินไม่ได้
อืม
เดี๋ยวนี้เดินได้แล้วตอนนี้โอเคดีขึ้น
เดินได้แล้ว โอ้เดชะบุญมากนะครับถือว่าเป็นคนที่สร้างบุญกุศลมาเยอะนะครับแบ่งช่องให้ได้เดินได้
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงครับตอนนี้
ก็ดีขึ้นครับ แล้วก็กำลังจะ ทำคือ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับอะไรที่มันเดินได้ก็พยายาม
ครับคือที่สำคัญคือกำลังใจ
ใช่ครับ
กำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงแล้วก็ FC ของโจอี้ด้วยนะครับเพราะว่าโจอี้ก็สร้างผลงานมาเยอะ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ครับผมครับผม ครับผม
สร้างความสุขสนานความบันเทิงให้กับผู้คน
ครับ ครับ ครับ
มากมายอยากจะอะไรให้ทาง FC เราช่วยเราได้บ้าง
อยากจะให้ FC ทุกคนมีความสุขเลย
ถ้าเกิดเขา
<laughs> พี่ไม่มีปัญหา โอเค
อืม ถ้าเกิดเขาอยากจะช่วยโจอี้เนี่ยเขาติดต่อโจอี้ยังไงบอกเบอร์โทรได้เลยนะ
ติดต่อถ้าเบอร์ผมนะครับ
อืม
0918603477 ครับ แต่ถ้า จะช่วยผมไม่รู้จะช่วยยังไงอ่ะ
อืม
ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่
คือไม่ได้เรียกร้องนะครับเพราะว่าถามว่าโจอี้ก็มีคนดูแลอยู่แล้วแต่
ครับ ครับ ก็ไม่มี
อ๋อไม่มี <chuckles> ไม่มีนะครับแต่แล้วค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเนี่ย
<laughs> ไม่มี ไม่มีเลย ก็ผมคือแล้วแต่ว่าผมขอได้คือ
อืม
ทางเพื่อนๆอะไรเงี้ย
ครับ
ขอได้นิดนิดหน่อยเขา
ครับ
ก็มีให้
ครับนะครับ
แต่ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี
ก็ฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะครับว่าการอยู่วงการบันเทิงมันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับโจอี้ช่วยฝาก
ครับ ครับ ผมเข้าใจดีครับ
ครับ
เข้าใจดีว่าบางทีอ่ะก็ บางทีก็ ยากไป
อืม
นิดๆหน่อยก็โอเคนิดหน่อย ก็พอช่วยได้
ครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าใครที่อยากจะร่วม ช่วยนะครับสำหรับโจอี้นะครับเขาเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วก็ช่วยเหลือสังคมมาเยอะ
ครับผม
ไปงานไหนก็ไม่ได้เคยเรียกร้องก็ไปช่วยด้วยใจ นะครับแต่วันนี้โจอี้เหมือนกันครับถ้าเกิดใครที่มีน้ำจิตน้ำใจ
ครับ
ช่วยแบ่งเบาหรือโทรหาโจอี้เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ
ครับผม
นะครับเราอย่างรายการ HDTV ของเรานี่ก็ยินดีที่ช่วยพี่มืดไข่มุกผมก็ช่วยมานะ
ครับ <chuckles>
แต่ก็ช่วยก็คือเอาไม่อยู่ เพราะแกเป็นมาเยอะแล้ว
อืม ครับครับ
นะครับดังนั้นคนในวงการบันเทิงเราต้องช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน
ครับผมครับผม
กำลังใจสำคัญ
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอให้โจอี้หายดีเดินปกติ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
กลับมาทำงานเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหนังที่เราเคยคุยกันยัง <laughs> ทำไปยัง
อา <laughs> ไม่โอ้โหไม่นาน
นานแล้วนะ
โอ้ผมเป็นกี่ปีแล้วเนี่ย 6-7 ปีแล้วครับ
ที่เราเคยโทรคุยกันแล้วก็หายไปเลย
เออมันหายไปเลย
นะนี่ก็มากลับมาเจอกันถือว่าโอเค
แต่ว่าก็ไอ้พวกเพื่อนๆก็ ได้ทำอะไรที่หลากหลายก็ดี
อืม ครับ
ก็เห็นด้วย
ครับ
แต่ว่าเรายังไม่ 100% เนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
ก็เต็มที่ก็ 75-80% อ่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
54
54 เกือบเท่ากันเลยนะ
ครับ อ่าเหรอเท่าไหร่ครับ
เออเท่า 5 12อ่ะ
อ๋ออ้าว เป็นน้องปีหนึ่งอ๋อเหรอโอ้
อ่า <laughs> โอเคถือว่าโค้ชเป็นคนเก่งนะครับวันนี้
ครับ ครับผม
ขอบคุณโจอี้นะครับที่เราได้มาพูดคุยกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ